อยากมีลูกกินอะไรดีไปดูกัน ไข่มีวิตามิน A บี ห้า บี สิบสอง บี หก บี สิบสอง วิตามิน ดี วิตามิน อี วิตามิน เค โฟเลต ฟอสฟอรัส ซีลีเนียม แคลเซียม ซิงค์ โคลีน ก็คือทานไข่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูคาวหรือเมนูหวานรับรองสุดยอด สอง ปลาแซลมอน เพราะว่ามีโอเมก้าสามสูงมากถือว่าเป็นไขมันชั้นดีต่อร่างกาย สำหรับว่าที่คุณพ่อนะคะ ก็จะสามารถช่วยในการไหลเวียนเลือดได้ดี ยังส่งผลต่อความแข็งแรงแล้วก็การเคลื่อนของอสุจิด้วย และสำหรับว่าที่คุณแม่นะคะ แซลมอนก็จะช่วยคงสมดุลฮอร์โมน สาม ธัญพืช ถั่วงาแอลมอนด์เมล็ดฟักทอง ช่วยให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีลูกง่ายขึ้นเพราะว่าอุดมไปด้วยโปรตีน แล้วก็แร่ธาตุที่จะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายเราแข็งแรง สี่ กระเทียม เรียกได้ว่าเป็นยาโดปสำหรับว่าที่คุณพ่อเลย มีงานวิจัยบอกว่าซีลีเนียมในกระเทียมจะช่วยเพิ่มจำนวนสเปิร์มได้ค่ะ และเช่นเคยนะคะสำหรับว่าที่คุณแม่เนี่ยกระเทียมก็จะช่วยคงความสมดุลให้กับฮอร์โมน นอกจากกระเทียมสดนะคะ ยังมีกระเทียมดำที่ขึ้นชื่อว่ามีประโยชน์เหมือนกัน แถมรสชาติหวานกลิ่นไม่แรงแล้วก็ทานง่ายกว่าด้วย และข้อสุดท้ายนะคะ นมสด เขาบอกว่านมสดนี้จะมีผลต่อการตกไข่ของว่าที่คุณแม่ จะช่วยให้มีการตกไข่ที่สม่ำเสมอ แถมไข่ที่ตกออกมายังเป็นไข่คุณภาพด้วย ส่วนอาหารที่ควรเลี่ยงสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะตั้งครรภ์นะคะ ข้อแรกก็คืออาหารหมักดอง รวมถึงอาหารสำเร็จรูปที่มีปริมาณโซเดียมสูง และอาหารที่มีไขมันเยอะ ใครกำลังเตรียมตัวตั้งครรภ์รายงานตัวหน่อย หรือมีคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วแอบมาฟังรายงานตัวด้วยตั้งครรภ์กี่สัปดาห์แล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ